โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีลบ Mob นะครับ ลบ Mob ที่อยู่ใน Minecraft นะครับ โอเค อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมคือ mcpe master นะครับ คือมันไม่ใช่อุปกรณ์ครับ มันเป็นแอปนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ เรามาเริ่มมาเลยนะครับ อย่างเช่น ไอตัวนี้เลือดเท่าไหร่วะ เลือด 999,000 อย่างเช่นนะครับ ผมจะลบเจ้าตัวนี้นะครับ ให้คุณกดไปที่ Minecraft PE Master นะครับ แล้วก็ให้คุณเนี่ยกดไปที่โมนะครับ มานะครับ โอเค ติ๊กไปที่ Villager Golem นะครับ และฟึบ อ้าว สัตว์ทำไมไม่ลบวะ ต้องกดไปที่นี่ครับ ปึ๊บ เป็นอะไรที่สุดยอดมันครับ นี่ครับ มันหายไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่แบบ ถ้าคุณต้องการจะลบทั้ง map คุณก็ปรับเป็น 64 ตัวก็ได้นะครับ มันจะหายไปทั้ง map เลย แบบนี้ก็ยิ่งดีนะครับ ก็คือมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ สามารถลบ monster ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีลบสิ่งของนะครับ ลบสิ่งของก็คือให้คุณกดไปที่ item นะครับ มาเลยนะครับ ให้คุณเสกของมาก่อนนะครับ พอคุณเสกของมาเสร็จเนี่ย ก็ให้คุณกดไปตรง item ที่คุณจะลบนะครับ ผมกดเนื้อสามมานะครับ กดนี่ delete อะไรนี่แหละ มันก็ลบให้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนื้อมันก็จะหายไปแล้วนะครับ หายแบบไร้ร่องรอยนะครับ ไม่รู้เป็นไม่ได้ไง โอเค ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ